โอ้ยลังองค์นี่ ได้รับการหยอกเอินจากโยมซ้ำเซียวครับ ขนาดนั่งกำลังนั่งกินเหล้าอยู่เนี่ยอ่ะ เอาบ่หลวงพี่จักแก้วบ่จักเปียกบ่อันยังยืนแก้วเหล้าบ่เสือแต่จักเปียกบ่ยังคุยกันเล่นปันเซียวกัน คืนบางทีแล้วนี่มันบ่แม่นบุญได้นั่นเป็นบาปจะไปเว้าหยอกเล่าเล่นได้ พระเฮาเองก็ฮู้จักระมัดระวังสำรวมอย่าไปยื่น อีหยังที่มันเกินขอบเขต บางทีเฮานี่เฮาเฮา เฮาคิดว่าสิประจบโยมนะอยากให้โยมย่องว่าเฮานี่สามารถสื่อสารกับโยมได้ดีก็คุ้นเคยกับเขาจนสุดเรื่อง บางองค์นี่จนถึงกับมีโยมมาขอว่าขอเงินไปซื้อเหล้ากินแล้วหลวงพ่อจกปับผมเห็นกับตาครับจกให้เลยเอาพากันไปซื้อสู้กันกินเด้อว่าซั่น อยากให้โยมว่าโอ้หลวงพ่อองค์นี้หูจักเอาใจโยมหูจักลูกจักหลานหูจักยืนสั่นยืนยาวหูจัก จูนหรือว่าเชื่อมกับสังคมอยากให้โยมเข้าใจย่องเจ้าของศาสนาหาหูบ่ว่ากำลัง กำลังพาโยมลงนรก อย่าสิไปตามใจแนวบ่ถูกต้องครับแข็งไว้ หัวแต่เฮานี่ต้องตึงหลักการ ต้องมีหลักมีเกณฑ์เบิ่งอันไหนผิดอันไหนถูก เรื่องมีมากอยากจะเล่าเรื่องนู้นก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ก็อยากจะเล่ามีแต่เรื่องอยากจะเล่าเรื่องดีๆทั้งหมด นี่เรื่องโกลพยะนี่ธรรมุเทศสี่นี่ยังไม่ได้แวะมาในเนื้อหาเลยดีๆทั้งนั้น ที่พระรัฐบาลไปนั่งอยู่ในอุทยานนั้น คิดว่าน่าจะแวะนิดหน่อย ในฐานะที่ว่าได้เริ่มเรื่องนี้ขึ้นต้นแล้ว ผมตั้งใจว่าจะพูดเรื่องอานาปานสติอาจารย์เอี่ยมท่านพาแปลพอขึ้นมาพอดีโยมอุบาสกมานั่งคุยผมเลยเปลี่ยนหัวข้ออีกแล้ว มานั่งคุยเรื่องว่าเอออดีต มีพระองค์นั่นอย่างนั้นอย่างนั้นก็เอ้า ขึ้นมาก็เลยซัดเรื่องโกลปยะเนี่ย น่าจะเข้าบรรยากาศ จริงๆแล้วแนวปฏิบัตินี่ก็ยังมี ตอนขึ้นต้นนี่ก็อานาปานสติสมาธิแต่พอตอนหลังๆท่านสังเกตไหม มันจะเป็นอานาปานสติเฉยๆมันไม่มีสมาธิต่อท้ายอันนี้คือข้อความ ที่คัดออกมา จากสองสูตร แต่เป็นเนื้อหากลมกลืนกันดีที่สุด นี่เขาอานิสงส์มันขึ้นข้างต้น ในพระไตรปิฎกเล่มสิบกับเล่มสิบสองมีทั้งหมดสามสิบแปดข้อแต่ละสูตรนะครับสูตรเดียวกันยาวสั้นเท่ากันแต่ว่าอยู่สองเล่ม ดีมากครับสูตรนี้ แต่ว่าบังเอิญว่า อยากให้โยมได้ด้วย อุปนิยติโลโกก็ดีอัตถุโวก็ดีอัสโกโลโกอตาโนโลโกโลกไม่มีผู้ต่อต้าน มีแต่บุญเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องรับรองเป็นผู้ต่อต้านเราไว้ไม่มีผู้ต่อต้านอื่นแก้แหวนเงินทองทั้งหลายอย่าไปพึ่งสัพพังปหายะกามนิยัง <coughs> จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งสิ้นแล้วต้องไป มีผู้ใดหาบแก้วแหวนเงินทองไปนำ ตายไปแล้ว บางคนลูกบางคนบ่เข้าใจ เอาเงินไปเผาน้ำแม่พันสองพันบาทให้เราไปใส่เพิ่นว่า ไปเรียนแบบพิธีไอ้กงเต็กของคนจีนคนจีนนี่เผาโทรทัศน์ในรถเก๋งหมุน กระดาษ บ่แม่นของแท้เผากระดาษ แต่ว่าเฮ็ดเป็นรูปโทรทัศน์นะ ขนาดว่าพ่อแม่เฮาตายพ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังนำม่อมเด้ โยมต่อไปนะอย่าไปหยาดเหล้าในญาติคนล่วงลับเลยจะไปหยาดเหล้าเด้อประเภทนี้เหล้าไหไก่โตนั่นเอาทิมได้เลย บ่มีประโยชน์ไม่หยังได้นั่นน่ะ คนที่ไปจอบที่ไปเลี้ยงผีนี่ได้จอบจะกิน การหยาด <coughs> น้ำหรือกวดน้ำน้ำพีน้ำนองผู้ล่วงลับนี่ใส่น้ำใสอย่างเดียวเด้หมู่เจ้าใส่เหล้าหยาดนี่บาปตื้มนั่นน่ะนอกจากที่บ่หอดหยาดเท่าแล้วบาปพร้อม นี่บอกตรงๆบอกวันนี้แหละ เดี๋ยวอาตมาถ้าได้ขึ้นธรรมาสน์แล้วจะต้องชี้ต้องบอก วิว่าเล่นๆน้องหัวนี่บ่ได้ บางทีเราเรา <coughs> ไม่รู้ สิกุมหยาดเราอย่างเดียว เน่าพ่อแม่เพิ่นเคยพาเฮ็ดมาเพิ่นว่าซั่นว่า เฮาก็ฮู้จักคิดในแม้ว่าตัวใดมันถูกมันผิด เอาเหล้าไปหยาดน้ำพี่น้องพี่น้องล่วงลับไปแล้วนั่นเป็นน้ำอบายมุขได้บ่ได้บ่ได้ฮอดพี่ฮอดน้องได้นั่น น้ำเหล้านั่นต้องเอาน้ำใสบริสุทธิ์เท่านั้น คอยก็เลยแซวๆเนาะ เว้าเล่นๆเครื่องเล่นเครื่องจริงเนาะ เอากระทิงแดงสิบ่ดีบ่เว้ย เอาแท่นเหล้าใส่กระทิงแดง พอเฮาสิได้ขึงขังปึงปัง <laughs> สิบ่เมา เอาเหล้าไปหยาดมันธรรมศาสตร์ก้นหยาดนี่ละเมาแล้ว อ่าเมาแล้ว ถามว่าหยาดน้ำถึงญาติพี่น้องกรวดน้ำถึงเขาน่ะได้รับไหมมันอยู่ที่เงื่อนไข บางคนก็ได้รับ บางคนก็ไม่ได้รับ อยู่ที่ว่าเขาไปเกิดอยู่ที่ภพภูมิเขาไปเกิด อันนี้มันมันมันอยู่มันอยู่ที่เงื่อนไข แต่ว่าถ้าเอาเหล้าไปหยาดนี่มันก็มันบาปแล้วเป็นอบายมุขเป็นการซ้ำเติมบุพการี แล้วก็เป็นอบายมุขถ้าสมมติว่าได้รับตรงนี้ก็โอ้ย ผีก็ตายไปเกิดเป็นสางนั่น เนี่ย มาวกเรื่องนี้หน่อยข้อท้ายที่ที่พูดพาดพิงไปไอ้โกลพยะ <coughs> พระเจ้าโกลพยะฟัง ท่านพูดถึงเรื่องว่าอูโนโลโกโลกพองอยู่เป็นนิด โลกเข้าเสมอนี่ มันพร่องมันบ่เต็ม มันบ่แม่นสังคมอริยะสังคมอริยะนี่คือสังคมเต็มสังคมอ้วนสังคมสมบูรณ์สมัยพระศรีอริยเมตไตร เอิบอาบไปทางไหนเป็นแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทองโอ้ยแนมพีเป็นพีแนมน้องเป็นน้อง สมัยนี้แนมคนอื่นนี่เป็นลูกค้าเบิด ขนาดเฮาเป็นพระนี่ครับไปลงรถนี่ ไปใส่หลวงพ่อไปใส่หลวงพ่อแลนหยาดกระเป๋าเฮา มันบ่แม่นสิเอาเฮาไปส่งได้นั่นสิเอาเงินเฮาได้นั่นน่ะ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์น่ะ แนมเห็นคนนี่เป็นลูกค้าเบิดสิกีกันเอาวันเถอะนี่ละคนมันสิกินกันและกันอัญญมัญญขาธิกาทุพพละขาธิกา บุคคลจะกินกันและกันคนมีกำลังมากกินคนมีกำลังน้อย คนบ่มีเงินในสมัยนี้คือตายอย่างเดียว คนเฮาจึงบูชาเงินย้อนเฮาไปสยบย่อมมันเกินไป แต่มาพูดเมื่อคืนหรือเมื่อเช้าจำไม่ได้ที่บอกว่าคนที่จะอยู่ในโลกในยุคปัจจุบันนี้สู้กับโลกปัจจุบันนี้ได้ก็คือคนที่รู้จักสันโดษเอาหลักธรรมไปใช้ คันคนแลนน้ำเขาสู่มือเขาสู่เขาบ่ได้ดอก <coughs> ประสบการณ์ในการค้าเนี่ยพูดง่ายๆยกตัวอย่างเรื่องเศรษฐกิจหน่อย ประเทศไทยเราประกาศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อย สาม ปลายปี สองพันห้าร้อยสาม ฉบับที่หนึ่ง เรื่องจะไหนพัฒนามาล่มเหลวมาตลอดฉบับที่เจ็ด ฉบับฉบับที่หกนี่เริ่มมีพูดบ้างแล้วเริ่มพัฒนาบุคลากรพัฒนาคน ฉบับที่เจ็ดนี่ก็ชัดเจนแต่ยังไม่ได้ลงมืออะไรเบ้าซื่อๆเพราะฉบับที่แปด นี่ก็เริ่มเป็นรูปธรรมแน่ซึ่งเมื่อนี้เริ่มมีพัฒนาคู่ขึ้นมา เราไปแข่งขันของเขานี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฟองสบู่มันแตกดังโป๊ะ เศรษฐกิจเท่าแลนน้ำเขาเศรษฐกิจสมัยเงินใบเศร้าคาบ่มีพ่อดิน พวกเขาเห็นเลียวบ่เห็นกกใหม่โลกสิเกิดเป็นไฟล่ามใหม่ไปจนทั่ว ย้อนใจคนหยาบซั่วตัวตมตั้งแต่กัน พุทธองค์บอกบั้นอายุของคนสารวนกันเองสิคมเหงคนหน่อย นี่นี่นี่ คนใหญ่จะกินคนน้อยคนมีกำลังมากกิน กินคนมีกำลังน้อย ประสบการณ์การค้าของเรานี่มันไม่ทันเขา ไปเล่นกับเขาในเกมนี่แพ้เขาตลอดพอดีทักษิณแกเล่นนอกเกม เล่นไม่มีสูตรเด้ถ้าเล่นมีสูตรนี่แพ้แม้เล่นการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็เล่นตามเกมนี่แพ้ ก็เอาลูดเลย แต่ถ้าเล่นนอกสูตรใช่ไหมว่าสูตรมาลุ่มมาตุ่มนะสูตรบ้าหอฟางนี่สำเร็จ ปีที่เราฟองสบู่แตกเงินไทยมีเงินคงคลังเหลืออยู่ ตั้งไม่ไม่ใช่น้อยๆเบิดไปหายไปในพริบตาคนล่มไล่ละไล่ละเน่ละนาด ประเทศไต้หวัน <coughs> แตกพร้อมเราฟองสบู่แตกพร้อมกันเพราะก็โจมตีค่าเงินบาทเอเชีย การโจมตีค่าเงินบาทก็อาศัยมูดี้บริษัทเงิน ระดับยักษ์พวกนี้แล้วก็ เอส แอนด์ พี นี่พอโจมตีค่าเงินบาทปั๊บไม่ได้รับความเชื่อถือปั๊บผมล้มระเนระนาดพวกนั้นโจมตีแล้วน้ำซื้อบัดนี้ ตามซื้อธนาคารตามซื้อไฟแนนซ์ที่มันล้างอ่ะนะเห็นบอกเขาไปเป็นของเขา สิงคโปร์นี่มีคนแค่สี่ล้านหกแสนคน เขาค้าขายเก่งกว่าเราห้าเท่า เอาเฉพาะในเอเชียด้วยกันในเก้าประเทศ สิบประเทศ เขาเก่งกว่าเราสามเท่าถ้ารวมทั้งโลกเขาเก่งกว่าเราห้าเท่า ถ้าเฮาอย่าไปหวังสิไปสู่เขาเลยประสบการณ์เรื่องนั้นเรื่อง เงินเรื่องทอง สิ่งจุดเด่นของเฮาเฮาบ่ปันขึ้นมาเองคนก็มาท่องเที่ยวรายได้เพราะศาสนานี่เยอะแยะเขาไปเบิ่งวัดเบิ่งว่าเบิ่งอันนั้นอันนี้นี่หลายกว่าไปเบิ่งน้ำตกอีก รายได้เพราะศาสนาเราไม่เน้นจุดแข็งตรงนี้ มาปฏิบัติธรรมเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่ดึงเงินเข้ามาแบบนี้โอ้ยสิดีกว่าอีก หมู่เฮาบ่ซอยกันเองแล่นมาเติมมาตาน้ำกลเขา น้ำกลฝรั่ง จุดแข็งของศาสนาจุดแข็งของเมืองไทยเนี่ยก็คือศาสนาพุทธเนี่ย ไม่มีใครมีดวงตาเห็นธรรมเน้นตรงนี้ขนาดมุสลิมเนี่ยเขาไปเน้นอาหารอาหารฮาลาลของเขาเนี่ย ขายอยู่ที่ปัตตานีปัตตานีนี่มีร้อย หกร้อยสิบเอ็ด หกร้อยสิบเอ็ดหมู่บ้าน มุสลิม เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นน่ะศูนย์ทำอาหารฮาลาลของส่งมุสลิมไอ้ส่งอาหารฮาลาลไปไปให้มุสลิม หนึ่งพันห้าร้อย ล้านทั่วโลกส่งจากตรงนั้น แข่งกับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ที่เมืองดูไบ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารมุสลิมใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ตรงนั้นของเราเนี่ยแข่งแข่งได้ ปัจจุบันนี้มหาเดสมัยยุคมหาเดก่อนที่จะหมดอำนาจแกก็ทำ ร่วมกับอินโดนีเซียเพราะอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีมุสลิมใหญ่ที่สุดนั่นจุดแข็งเขาเน้น ขนาด เดี๋ยวนี้เนี่ยสินค้าเขาแต่ละอย่างต้องไปประทับตา นั่นน่ะตราฮาลาลเห็นบอลสี่เหลี่ยมมีตรงงองแงงคือลูกนอน เขาเขารู้จักจุดเน้นของเขาของเฮานี่บ่มีจุดแม่งหยัง ข้างคนนี่เพียงแค่สิเข้าวัดกะย่านเขาว่าเชย ข้าราชการครูบางคนจะมามามาไหว้พระเนี่ยก็ กลัวเขาว่าเชยไม่ทันสมัย ชื่อวัดก็เอาออกโรงเรียนวัดแต่ก่อนเนี่ย พระราชบัญญัติครูก็เพิ่งมีปี สองพันสี่ร้อย เก้าสิบแปด นี่เอง ตั้งแต่นี้ออกไปครูก็เลยออกจากวัดไปหมดอายบัดนี่ ไหว้พระก็ย่านเขาว่าล้าสมัย จิตใจของเรามันไปเน้นในวัตถุมากจนเกินไปออกไปข้างนอกออกไปสมสู่กับวัฒนธรรมข้างนอก ก็ไปเน้นกันอยู่ที่รายได้ เดี๋ยวนี้มาวัดความเป็นคนอยู่ที่ จี ดี พี เอ้า ค่ารายได้ต่อหัวต่อปีต่อคนเท่าไหร่ประเทศนั้น เอ้า จี ดี พี ในการอัตราจ้างงานมันเท่าไหร่ เอ้า จี ดี พี ในการส่งออกสินค้าผลิตภัณฑ์มวลรวมเท่าไหร่มาเน้นอยู่บนนี่นี่มันบ่ทันได้เว้าเลยว่าผู้ใดดีจังได ยิ่งไปเปิดดูไอ้หนังสือ สอนเกี่ยวกับวิชาชีพ อาชีวศึกษามีอาชีพมาสอนบัณฑิตผู้เข้าไปเรียนในประเทศไทยมีหนึ่งร้อยหกสิบอาชีพ อาชีพที่สอนอยู่ในในอาชีวะ มีหนึ่งร้อยหกสิบอาชีพ บ่มีอาชีพใดบอกไว้แม้แต่อาชีพเดียวบอกว่าให้คนตื่นจักโมง ตื่นมาแล้วเฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดจังไหนจังไหนบ่มีมีแต่บอกอาชีพเฉยๆแต่ว่าพุทธศาสนานี่สอน เอ้าเจ้าอยากเป็นคนเจ้าต้องตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเจ้าต้องไหว้พ่อไหว้แม่เจ้าต้องเคารพคน อันผู้เกิดก่อนเชษฐาปจายีเจ้าจะต้องหูจักเสียสละเจ้าหูจักให้ท่านสละความตนีขี้เหนียวศาสนาสอนไว้เบิด <coughs> หาคำสอนดีเกินศาสนาก็บ่มีอีกแล้ว หมู่เฮามีบุญหลายครับครูบาอาจารย์หลวงพี่หลวงพ่อญาติโยมที่มานั่งอยู่นี้ก็เป็นคนมีบุญ เป็นคนมีบุญได้นี่จังได้มานั่งฟังอยู่นี่จังได้ฮู้ว่าอันใดเป็นอันใดคันเฮาบ่มีบุญพูด ไม่รู้เดือนไหนจำไม่ได้แล้วเอารถหลานสาวไปบรรยาย แม่ แม่มันก็นั่งไปด้วย หลาน ลูกสาวของหลาน ไอ้ลูกลูกชายของหลานสาวเนี่ยหลาน มันมีลูกมีเต่ากันแซ่ซาแล้วเฮาเป็นหอดพ่อใหญ่มันยังบ่ทันได้จักอันอยู่ <laughs> อ่า ก็คุยเนาะคุยให้คุยให้แม่ใหญ่มันฟังไอ้หลานหลานหลานเหลนเราน่ะ แม่แม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นนะอีพอเขาตอนตอนนี้อีอีอีพอเขาได้ได้เป็นนักโทษดีเด่นได้มันว่าป้าโธหม่องมันไปดีเด่นข่อยก็นั่งคืนเนาะ บางทีละหม่องมันไปดีเด่น เพิ่นสิไปเป็นหัวหน้าดีเด่นในคุกนะ เป็นหยังจึงบ่มาดีเด่นในวัดเป็นหยังจึงมาแสดงแสนยานุภาพในวัด ไปแสดงความดีเด่นอยู่ในคุก มองมองเขาสิไปดีเด่น บางคนนี่ <coughs> อันนี้คอยเว้าประจำ น้ำเล่นไพ่เล่นโบกเฮายางไปไกลๆมึงอย่ามาใกล้หลายสูกูเสียสมาธิพุ่นน่ะบางทีขนาดเล่นโบกมันก็มีสมาธิ เล่นไพ่มันก็มีสมาธิ มันบ่ให้เฮาไปใกล้มันน่ะมึงอย่ามาใกล้กูกูเสียสมาธิพุ่นน่ะ มึงอย่ากวนกูจะมานิ่งอย่ามาแง ย่านโมไปกวนมัน คือเอาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิดเป็นสมาธิอีกกันนั่นน่ะ มีสติเหมือนกัน แต่ว่า เป็นสติแบบ อกุศลเป็นสมาธิแบบอกุศล นี่โลกมันเลยพล่องหาได้จะได้กับว่าพ่อเอาได้เงินทองได้แก้วแหวนมาจะได้กับว่าพ่อ มีแต่อยากได้ทะเยอทะยานไป นี่พระเราก็ไปหาเงินแข่งเขาบางที เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวขาย เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ บางองค์เฮ็ดบังไฟขาย เอา เอาตีล่ะ ไปเลยฟิวขาดแล้วครับทีนี้ มันก็กลายเป็น เราไปลุยลงลุยสู่ตลาดเต็มตัวแล้วไปเป็นเรื่องเงินเรื่องทองไป นี่เมืองไทยเรามาลุยเราออกไปลุยนอกโลกเขาเนี่ยเสียเปรียบเขาเพราะอย่างนี้เราไม่มีความถนัดชัดเจนตรงนั้น สมัยนี้เขาให้มาทุบประเทศให้มันล่มละลายแล้วเขาก็ตามเขามาซื้อ ซื้อในราคาถูกๆเขาขายธนาคารเล่หลังให้เขา ธนาคารขายให้เขาเท่าไหร่ธนาคารกสิกรไทยเป็นของคนไทยที่เราถือหุ้นเท่าไหร่ มูฮับหูดอกเรื่องวันนี้มันลึกเกินไปลึกเกินกว่าที่เราจะรู้ เราตกเป็นทาสความคิดของ ทวีปอื่นทั้งที่ทวีปเอเชียนี่มีประชากรสามร้อยเจ็ดสิบล้าน ไอ้สามขออภัย สามพันเจ็ดร้อย ล้าน เป็นเป็นทวีปที่มีคนมากที่สุดแต่ตกเป็นทาสความคิดของคนทวีปนิดหน่อย แค่เจ็ดสิบล้าน <coughs> ทวีปอเมริกาเหนือ อืม โดยเฉพาะพวกคนยิว โอ้เจ็ดร้อยล้านโอ้ยบอกบ่ได้ว่าตั้งแต่ปลายมัน ขึ้นเบิ่งดีๆจังหัวเจ้าของว่าเอาแต่ปลายมัน ต้นนั้นก็ว่าเอาแต่ปลายสิ่งมาว่าเอาแต่ปลายเจ็ดร้อยล้าน เอาเป็นว่าธรรมะวันนี้ พูดเรื่อง ธรรมุเทศสี่ก็แล้วกัน เรื่องอานาปานสตินี่คงจะมอบให้อาจารย์เอี่ยมเวียนคืนให้ท่านไป ให้ท่านไปไขความมันต่อไป วันนี้เรื่องพูดเรื่องธรรมุเทศสี่ยกตัวอย่างให้เห็นว่า ปัจจุบันนี้เราจะวิ่งตามวัตถุนิยมหรือจะวิ่งตามจิตตนิยมวิ่งตามธรรมนิยม เฮาสิเอาศีลเอาธรรมมาไว้น้ำจิตใจเฮาหรือสิเอาความโลภความโกรธความหลงมาไว้น้ำจิตใจเฮาก็เลือกเอาเด้อ เลือกเอา คนที่เกิดมาเป็นเทวดาก็ดีก็ต้องประพฤติปฏิบัติธรรมได้จึงได้เป็น เกิดมาเป็นคนคือเก่าก็ต้องปฏิบัติ มีศีลมีธรรมมีคุณงามความดีได้จึงได้เป็น ถ้าเฮาบ่มีสิ่งหมู่นี้เฮาตายไปเฮาไปเกิดภพต่ำ เนี่ย สิ่งเหล่านี้ถามว่า เห็นกับตาผมว่านั่งเว้าอยู่นี่ อ๋อเนาะเฮาก็ต้องมีข้อมูลแหละ พระพุทธเจ้าท่านว่าเมื่อพระพุทธเจ้าท่านว่าเราศิโรราบของพระองค์แล้วเรามีศรัทธามั่นคง ตถาคเตอจลาสุปฏิทิตามีความมั่นคงในพระตถาคตตรงนั้น เมื่อเราเอาพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วเราก็ต้องยอมเชื่อตามข้อมูลตรงนั้น ตรงนี้หลวงพ่อธรรมปิฎกท่านก็เคยพูดเหมือนกันว่าการพูดอะไรมันต้องมีข้อมูลกลาง สนามมันสรุปบ่ลงเถียงกันนะ เมื่อเฮาเว้าไปฮอดพระพุทธเจ้าปั๊บเออแม่นละเว้ย เท่าแม่ใหญ่นึงลูกแล้วบ่เลี้ยงเอา เราก็เลยคิดว่าห่วยมันบาปบุญคุณโทษนี่มันเบิดหรอบ่มันบ่มีคุณธรรมไม่หยังบ่เนี่ย เราก็ไป เฮ็ดบุญกรวดน้ำอุทิศหา หาคุณธรรมแล้วคุณธรรมมันตายเบิดแล้วล่ะแล้ววะ เฮ็ดบุญอุทิศหาบุญน่ะนะ เฮ็ดบุญอุทิศหาธรรมไหมล่ะธรรมะมันตายเบิดแล้วแล้ววะ เราก็เลยเฮ็ดบุญอุทิศหาบัดนี้เทวดาก็เลยลงมาบอกว่าโอ้ยมันยังเหลืออยู่ เดี๋ยวข้อยสิไปดลใจให้ลูกเจ้าเอา มากลับเอามา เอาเจ้านี่ไปเลี้ยงคืนว่าซั่น เนี่ย พอเข้าไปหาพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าชาติที่แล้วเนี่ยเธอทิ้งพ่อทิ้งแม่ ชาตินี้ เท่านั้นที่เธอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พระพุทธเจ้าว่า นางกัจจานีในกัจจานีชาดก อันนี้อยู่ในเล่มยี่สิบเจ็ด เขามาไขความไว้พิสดารกว่านั้นอีกในธรรมบท ในมงคลทีปนีก็มีมงคลภาคหนึ่งในธรรมบทก็มี <coughs> บางทีเราจนถึงกับเหตุบุญหาธรรมะวันเถาะ คือหมู่เฮาเห็นเด็กน้อยมันดื้อนี่ล่ะธรรมะมันตายเบิดละบ่เด็กน้อยมันคือดื้อแต่มันคือบ่มีคนเอาไปประพฤติไปปฏิบัติแต่ หมู่เฮานี่นั่งอยู่นำกันหลายๆลูกมันสิเฮ็ดบุญหาธรรมะซะบ่หมู่เฮานี่ พระเฮานี่ก็ หายากเลยคนที่เอา ธรรมะมาใส่ร่วมกันนี่กัน ตื่นขึ้นตั้งใจทำคุณงามความดีตลอด บางคนนี่ตั้งใจเฮ็ดเลยได้บ่แม่นมาเฮ็ดเอาซื่อๆได้ตั้งใจเฮ็ด แบบไอ้ท้าวสักกะ ท้าวสักกะ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ บอกว่าเออยาวะชีวังมาตาเปติพโลอัจสังให้พระเจ้าได้เลี้ยงดูมารดาบิดาตลอดชีวิต ตั้งใจตั้งใจเว้าเอาได้สิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็บ่แม่นเลี้ยงซื่อๆได้ตั้งใจเอาเลยได้ ตื่นขึ้นมาในล้างหน้าแล้วตั้งใจแล้วว่ามื้อนี้สิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ยาวะชีวังมาตาเปติพโลอัจสังคือจังซี่ซุมื้อ เว้าจังซี่ซุมื้อเพิ่นนี่ ตายไปได้ไปเกิดเป็นหัวหน้าเทวดา So long as I live may I be the support of my mother and father ฉบับอังกฤษก็วางสิ ขอให้ข้าพเจ้าได้เลี้ยงดูมารดาบิดาตลอดชีวิต ตั้งใจเฮ็ดเอาเลยบ่แม่นเฮ็ดแบบบ่มีหลักบ่มีเกณฑ์ ขอสรุปลงตรงนี้ว่า คุณธรรมทุกอย่างมันมีพร้อมอยู่เบิดแล้วตอนนี้ยังเหลือแต่ศรัทธาของเฮาปักลงไป เฮ็ดเอา ครูบาอาจารย์ก็ตั้งใจเอาดีๆครับป้อมใส่เอา พัฒนาชีวิตของนักบวชเฮาขึ้นไปสู่ยกจิตของเฮาขึ้นสู่ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆ พัฒนาชีวิตของเฮาขึ้นไปสู่หลักเกณฑ์มาตรฐาน ให้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เว้าไว้แน่ในพระไตรปิฎกผมอยากให้ศึกษาคักๆแน่ๆ อย่าเสียเอาไปใส่ตู้ไว้เถาะพระไตรปิฎกเอามาอ่าน อ่านครับครับตั้งใจอ่าน บางคำนี่มันยากเหลือเกินต้องอ่านบ่อยๆอ่านดูๆเบิ่ง ญาติโยมก็มายืมไปอ่านได้นะพระไตรปิฎกมายืมไปอ่านได้ องค์ใดเอาใส่ตู้ไว้นั่นมาประท้วงโลด อ่า มายืมพระไตรปิฎกไปอ่านมาประท้วงเลยโยมแล้วมาประท้วง ไม่ใช่ของเอาไปเก็บไว้นะครับเอาไปดูพระไตรปิฎกต้องดูเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าเฮาสิถึงว่าพระพุทธเจ้าว่ามันหยัง นั่นน่ะเอาศรัทธาเฮาฝังลงไปตอนนี้เป็นโชคของเฮาแล้ว เกิดมาเป็นคนหรอกเกิดอยู่เมืองไทยพร้อมเกิดในพุทธศาสนาพร้อมโชคสามชั้น ตอนนี้บ่มีผู้ใดสิโชคดีสมหมู่เฮาแล้ว ให้เราทั้งหลายเนี่ยทั้งคณะครูบาอาจารย์ทั้งญาติโยมเนี่ย จงฝังศรัทธาลงไปให้แน่น หนักขึ้นในหลักธรรมคำสอนของพระองค์ เอาเราก็ใช้เวลามาพอสมควรท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขมีความเจริญงอกงาม มีศรัทธาตั้งมั่น <coughs> มีศีลอันบริสุทธิ์ผุดผ่องที่พระริเจ้าท่านเพลิดเพลินท่านพอใจมีความเลื่อมใสในพระสงฆ์ซึ่งเป็นองค์กรหลักของศาสนาแล้วก็มีความเห็นถูกต้องมีความเห็นตรงในหลักธรรมคำสอนเห็นสิ่งผิดเป็นผิดเห็นสิ่งถูกเป็นถูกเห็นดีเป็นดีเห็นชั่วเป็นชั่ว โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ